สวัสดีครับท่านสุขใจดีมากท่านสุขใจดีมาก ทำไม แบบสอง เฮ้ยมาช่วงนอก โอ้โหครับ
ใช่ครับเขามาชี้จุดให้นะครับครับผม
ใช่รุ่ง แบตเตอรี่รุ่งเท่าไหร่นะ เราดูก่อนนะเราดูก่อน เอ่อ แบตเตอรี่ ชาร์จทุกคืนเหรอพี่ สองหมื่นแอมป์เหรอพี่ พี่กุ้ง แบตเตอรี่สองหมื่นแอมป์เมื่อวานเนี่ยไม่หมดแล้ว ชาร์จสองคืนไม่ไม่หมดเลย ครับสองเครื่องใช่ไหม
คุณกันนิกา สวัสดีครับคุณกันนิกาครับผม
ครับทั้ง ทั้งไอโฟนทั้งเครื่องไลฟ์แล้วก็
ขออภัยไม่ได้ทักทายนะครับ
เครื่องที่ค้างเล่นอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
จะมีพี่สมัยทักทายอยู่นะ
สองทั้งสองเครื่องเลยนะครับ เล่นทั้งสองเครื่องเลยยังไม่เจอ นี่ยังไม่เจอจ้าเจอยังยังครับผมยังยัง ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ เต็มแม็กซ์ใช่พี่ต้น ใช่ใช่ ไม่มีค่าไม่มีค่าพี่ ไม่มีไม่มีให้ให้ลดหรอก ให้ส่งให้คนต้นส่งไฟอยู่ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนนะครับอย่าลืมแชร์ด้วยนะพี่นะ เจอคนเพิ่มยัง ยังจะ พูดจริงๆชวนคนนั่นแหละเนี่ย
คนละไม้คนละมือครับช่วยกันขุด
ชวนคนช้างนั่นแหละครับ
ยิ่งขุดยิ่งลง ยิ่งขุดยิ่งลึกฮะ
ช้างนั่นแหละ ระวัง ได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทักทายพี่ด้วยนะ ชวนคนนี่แหละครับ ครับครับ ทักทายนะทักทาย น้องปิงปิงนะน้องปิงปิง น้องปิงปิงจะเข้ามา พี เค ด้วยไหมครับ มีแต่คนถามหาว่าคนคิดถึงหมด ที่ผ่านทางหมดเรียบร้อยแล้วจ้าโอเค พี่กุ้งเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วพี่ ทางไม่มีไม่มีคำว่า ยัง กระบงทะเบียนเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทักทายพี่ทุกคนนะครับ ทักทายทักทายครับ สวัสดีครับน้องโนเมียสวัสดีครับทักทายครับพี่ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เจอเคสดำอยู่นะครับพี่ เคสดำไม่มีนะพี่มาไม่เจอหรือเปล่า ไม่เจอหรือเปล่าไม่เจอตัว ตัวเครียดไม่เจอนะ นะ ขุนช้างพี่ขุนช้างพี่ ขุนช้างครับเดี๋ยวอัปเดตด้วย
อ่าสวัสดีแปดร้อยกว่าท่านครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่พี่ผม นะตอนนี้คือเคสดำนะครับเคสดำนะ
ใครอยากจะเม้มพูดคุยกับผมก็
ครับครับพี่
กดติดตามก่อนนะครับ
สองเจ็ดสองเก้านะครับ
ถึงเม้มถึงส่งข้อความได้ครับ
เจ็ด รอดพี่นะครับเก้าห้าครับค้นหา สิบเอ็ดลายนะครับค้นหาอยู่นะพี่นะสิบเอ็ดเคส สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ทักทายครับทักทายพี่ทุกคนนะครับ ทักทายครับผมทักทายทุกคนนะครับผมเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับทักทายครับผมแชร์ได้แชร์นะแชร์ได้แชร์เลยนะครับ
อากาศเย็นแล้วขอให้ เจอได้กลับบ้านนะครับ
คนละแชร์สองแชร์เลยพี่ๆนะครับ
เอาขาดอีกแปดล่างนะครับ ขาดแปดคนนะที่ตามหาอยู่
ตามได้ติดตามนะครับสวัสดีครับพี่อ้อสวัสดีครับทักทายครับพี่ เคสเดิมๆเลยพี่นะ เคสเดิมนะพี่นะ ตอนนี้เหลืออีกสิบเอ็ดเคสนะครับ เหลืออยู่สิบเอ็ดเคสนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ เข้ามา support ขุนช้างด้วยนะพี่นะมีแบบดูกุหลาบ support สามดอกนะพี่นะทักทายพี่ๆทุกคน สวัสดีจ้าแชร์แล้วจ้าครับผมเข้ามา เอบี หรือว่าสวัสดีครับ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 ผมพี่ออพี่วัง ครับผมครับทักทายพี่ๆทุกคนนะครับ เจอ เคสหรือเปล่ายังอยู่
คุณวิภากระรอกน่ารัก
แป๊บนึงนะพี่นะ
มาหาท่านผู้ว่า
แป๊บนึงเดี๋ยวอัปเดตให้นะ
<laughs> ครับผม อืมกระรอก
สวัสดีครับพี่
โอ้ไม่กลัวท่านผู้ว่าเนาะ เก่งมากเลย สวัสดีครับคุณอ่อนแอก็แพ้ไปนะครับ
แป๊บนึงนะจ๊ะแป๊บนึงนะเดี๋ยว ได้นะเออสิบอยู่ไปนะไม่รู้เป็นอะไร เจอหรือเปล่านะ เออสิบอยู่ไม่รู้ เรื่องไม่น่าใจนะทักทายครับผมทักทายนะพี่ ครับสวัสดีครับ อืม
คุณสุยันกดให้แล้วคุณสยันใช่ไหมกดให้แล้วนะครับครับขอบคุณครับผม
วันนี้ เช้านี้ยังไม่เจอเลย โอ้ โอ้สร้างเป็นไทยเลย สวัสดีครับสวัสดีครับทักทายพี่ครับผม ครับ เราก็ เราก็ สู้ครับพี่ซัปโปทักทายว่าเราเราเจอนะพี่นะอย่าลืม กดรูปต่อด้วยนะพี่นะกดใจกดใจ การเลือกตั้ง ทักทายครับผมทักทายนะครับ ทักทายทักทาย ทักทายพี่น้องจะมาแล้วอย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ตามติดตาม
กดให้ตลอดค่ะคุณสายันขอบคุณครับ คุณกิติศักดิ์ ตอนนี้ยอดผู้สูญหายเหลืออีกกี่ร่างครับ ประมาณอ่าถ้าเป็นอย่างไม่เป็นทางการถ้าเป็นข้อมูลหน้างานประมาณแปดร่างครับผม
ได้ครับผมทักทายพี่พี่
ถ้าเป็นข้อมูลทางกทมก็สิบเอ็ดร่าง โอ้สิบเอ็ดคนนะครับพอไป
ให้กำลังใจ ให้กำลังใจได้นะครับ สวัสดีครับสวัสดี เติมน้ำแข็งนะครับพี่ เอ่อ สู้ๆนะพี่นะสู้ๆนะ รักษาสุขภาพด้วยนะ ที่ยูทูบอยู่แจกใจนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะพี่นะ ฝนตกเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวพี่สบายพี่ โค้ชของเราก็ ภารกิจก็เสร็จแล้วก็ เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ ครับผมนะครับพี่แพรวา ฝนตกนะครับ ไม่ต้นฝนตกครับพี่ อบอ้าวพี่ เหนืออบอ้าว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสำหรับ ใจส้มนะพี่นะ ขอบคุณสำหรับใจส้มนะครับ ทาย ทักทายครับพี่ คุณปาริชาติโมปาริชาติ โอเค ว่าไงจ้าน้องเมย์ ว่าไงครับ ฟ้า ฟ้าห้ามฟ้าฝนตกฟ้าร้อง ร้อง จ้าจ้าจ้า จ้าสวัสดีครับทักทายครับทักทายพี่ ทักทายจ้า ใช่จริงๆครับจริงๆ วันนี้เจอเจอไหมวันนี้ยังไม่เจอครับพี่มารี วันนี้ยังไม่เจอพี่ มาแล้วอย่าลืมติดตามด้วยครับติดตามด้วยกดแชร์ด้วยนะครับ มาแล้วแชร์ครับแชร์ได้แชร์นะจ๊ะ ทักทายครับผมทักทายแล้วพี่ ทักทายพี่ทุกคนนะครับ
แอดวันนี้พบร่างบ้างหรือยังบ้างหรือเปล่าคุณศรีสุดาสวัสดีครับผม ยังครับวันนี้ยังไม่พบเลยครับพี่ศรีสุดา
สวัสดีครับสวัสดีครับเจนนี่
วันนี้ยังไม่เจอเลยนะฮะ
ทักทายจ้า
ยัง ไม่เจอแต่ว่าการขุดค้นก็
ครับเจนนี่ติดตามเศรษฐีบ้านไก่ด้วยนะครับเจนนี่จ้า
จะเห็นทีมแมคโฮเนาะช่วยกันขุดตรงโซน C โซน
เจนนี่
D ขุดลงไปชั้นใต้ดินฮะตอนนี้ความลึกก็ลึกลงเรื่อยๆเนาะ
พี่แล้วพี่ พี่ยังไม่เจอพี่เพจไลน์ครับผมพี่โต๊ะเพจเพจครับพี่ จอย พี่คอนเทนเนอร์ไม่มีพี่พี่ไหน สวัสดีครับแม่โอ้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับพี่ ตอนนี้เจอ แต่นอกร่างอะไร มาเจอกัน โอเคครับโอเคครับ เจอกันช่วงเย็นก็ได้นะครับ เพราะยังยังอีกยาวๆนะครับ
ฝนกำลังมาใช่ครับกำลังขึ้นมาเลยตอนนี้
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ขอบพระคุณครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทักทายนะจ๊ะ
ศรีสุดานะครับให้ซูเปอร์สติกเกอร์มา
สวัสดีครับพี่เพจขอบคุณครับที่ติดตามนะพี่ สวัสดีครับยัง ไลน์พี่ยังไม่เจอเปลี่ยนเคสผมพี่เพจครับ เปลี่ยนเคสครับผม
ขอบคุณกำลังใจนะครับพี่ศรีสุดาครับ
เปลี่ยนเคสครับผม ทักทายทักทายพี่ทุกคนนะครับ สู้ๆนะผมไปไหนก็อย่าลืมร่มๆเลยประเทศไทยด้วยนะครับ ครอบครัวด้วยนะครับ
นี่ครับก็
สวัสดีครับสวัสดีครับทักทายครับผมทักทายพี่นะ
จะมีเจ้าที่ทหารเข้าไปร่วมด้วยตอนนี้จะเป็นเท่าที่ผมดูหน้างาน
ที่วัด ไม่ทราบครับที่
ก็จะมีเจ้าที่กู้ภัยเจ้าที่ทหารทำงานด้วยกันเนาะ
ไม่ทราบ
เข้าไปยืนดูเข้าไปสำรวจตรงที่แมคโครขุดนะครับ ว่า
นั้นก็เบอร์เบอร์ยี่สิบ
มีชิ้นส่วนหรือว่ามีอะไรที่น่าสงสัยหรือไม่นะ
เบอร์ยี่สิบเจ็ดกับเบอร์สิบกำลัง ขุดกันอยู่นะพี่นะกำลังก่อกำลังทำอยู่
หลังจากที่แมคโครขุดออกมาแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
ก็ จะยืนดูนะฮะอาจจะเป็นถ้าเจอเศษเสื้อเสื้อผ้าอะไรต่างๆหรือว่าเจอ
ทักทาย ทักทายพี่
วัตถุที่น่าสงสัยนะครับอาจจะเป็น ผู้สูญหายอะไรประมาณนี้นะก็ต้องเข้าไปดู อ่าขอบคุณพี่ศรีสุดาครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับทักทายยามเย็นนะพี่นะทักทายครับทักทายจ้า
ส่งมีก็ได้นะครับ <laughs> ถ้าที่ยังไม่ส่งนะ
สวัสดียามแรกนะครับผมสวัสดีครับเออผมคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทักทายจ้าทักทาย ทักทายพี่ทุกคนเลยครับพี่ ครับพี่เซฟ สีเขียวสองฝั่งครับ สวัสดีครับสีเขียวสองฝั่ง ทีนี้หรือ